กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับในด้านหลังผมนี่ก็อยู่ข้างคันยอเนาะเดี๋ยวผมจะ มายกยอให้ FC ดูกุ้งกำกามสักแป๊บหนึ่งเนาะเนี่ยที่รอก็ทุกวันนี้ก็ยังรอน้ำอยู่นะครับรอเพื่อนๆข้างบ้านบ่อลูกนั้นเนาะลูกนั้นนะครับเขาไม่มีน้ำนะครับแต่ผมไม่มีน้ำนะครับเพราะว่าผมจะใช้น้ำลูกนี้โยนไปอีกลูกหนึ่งข้ามสะพาน ไทเกอร์หมาผมไปเนาะแต่ว่าเพื่อนบ้านเขาไม่มีน้ำนะครับ มาดูยอกันแป๊บหนึ่งเนาะนะครับ ตอนเนี้ยกุ้งขาวไม่น่าจะเข้าแล้วนะครับ จะไม่ดูกุ้งขาวนะครับผมจะดูกุ้งกำกามเนาะ มันเคยเข้าตัวสวยๆ 2-3 ตัวนะครับดูก็จะมีสักตัวไหม น่าจะพอมีอยู่เห็นกระโดดอยู่นะครับ ไม่รู้ว่ากุ้งขาวหรือกุ้งกำกาม ก็ยังรอน้ำอยู่นะครับ ของผมนี่ผมมีน้ำอยู่แล้วเนาะอ๋อมีกุ้งขาวเข้ามาตัวเดียวนะครับ มีกุ้งขาวเข้ามาตัวเดียว กำกามไม่มีนะครับกุ้งขาวก็เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ มาดูน้ำกันเลยนะครับวันนี้จะ พาเพื่อนๆเลย FC มาดูน้ำนะครับ ว่า เขื่อนคลองศรียัดที่บ้านผมเนี่ยเขาปล่อยน้ำมาตอนนี้ก็ปล่อยน้ำมาอยู่นะครับที่คลองลอยนะครับแต่ยังมาไม่ถึงบ้านผมนะครับ ดูด้านนี้ก่อนนะครับท่อ ผมขับท่อมานะครับเนี่ย อันนี้ไม่ใช่น้ำคลองลอยมานะครับเป็นน้ำเพื่อนบ้านที่เขาวิ่งปลามานะครับเนี่ยนะครับ ก็คือน้ำสีเขียวแบบนี้เนาะนะครับ ถ้าเป็นน้ำที่เขื่อนมันจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับสีนี้มันไม่ใช่น้ำคลองลอยนะครับ มาดู ด้านนี้เช่นกันนะครับมาดูด้านนี้ก่อนเนาะนะครับ เนี่ยนะครับด้านนี้ก็เป็นมีหญ้ามีมันเหมือนก็มีน้ำเนาะน้ำลักษณะเนี้ยคือถ้าน้ำมีเท่าเนี้ยก็วิ่งน้ำได้นะครับแต่ว่า มันวิ่งแล้วมันก็แห้งนะครับเพราะว่าน้ำยังไม่มาเนาะนะครับ เป็นเพื่อนบ้านด้านโน้นเขาวิ่งน้ำเข้ามานะครับ มาดูหลอดน้ำผมบ้างนะครับว่าหลอดน้ำผมนี่ยังจะมีน้ำสักประมาณไหนเนาะนะครับตอนนี้ตอนยังไม่มีน้ำนะครับ แต่ว่าน้ำเนี่ยมีเพื่อนบ้านเขาวิ่งออกมาบ้างนะครับพอเห็น มีแต่ไม่เยอะเนาะไปกับผมเลยนะครับ ไปกับผมตรงนี้เลยนะครับ ไปกับท่อสูบน้ำ ตอนที่ไม่มีน้ำนะครับอันนี้เป็นน้ำของเพื่อนบ้านเขาวิ่งน้ำมาเนาะนะครับเนี่ยเขาวิ่งออกมานะครับ ไปกับผมเลย คาเกียร์หนึ่งอยู่นะครับ ตรงนี้อาจจะเลี้ยวยากหน่อยนะครับ เลี้ยวอีกทีหนึ่ง เต็มแล้วนะครับก็ ตรงไปนะครับ ก็ แนวที่ผมอยู่ก็ประมาณนี้นะครับ นี่น้ำที่หลอด ของผมนะครับ อันนี้ของเพื่อนบ้านเขาก็ปล่อยลกนิดหน่อยนะครับ ของผมนี่ผมก็จะทำความสะอาดผมไว้เรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ คือต้นปาล์มนะครับ ต้นปาล์มก็พอมีลูกให้ตัดบ้างนะครับไม่ถึงก็เยอะนักนะครับ ก็มีน้ำนะครับมีน้ำขนาดนี้วิ่งน้ำได้นะครับแต่ว่า น้ำที่คลองลอยยังไม่มาเนาะนี่เป็นน้ำเพื่อนบ้านที่วิ่งออกมาเฉยๆนะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ ทุกปีผมก็จะมาขี่รถ ขี่ท่อสูบน้ำดูแบบนี้นะครับ อยู่เรื่อยๆเนาะครับ ด้านหลังนะครับเครื่องยนต์ ไปถึงหน้าประตูบ้านเลยเนาะนะครับหน้าประตูด้านหน้าทางเข้า ติดกับแปลงยาวเลยนะครับ นี่ขึ้นหน้าประตูนะครับ ตรงนี้ตรงที่ผมเบี่ยงแหนะครับเบี่ยงแหที่ถ่ายลงคลิปไปเนาะเนี่ย ตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ เป็นหลุมๆอยู่นะครับ นั่นคือกอบัวนะครับ หลอดน้ำผมก็จะเป็นแบบนี้เวลาขึ้นถ่ายบนท่อสูบน้ำแล้วมันเหมือนกับมันสูงนะครับ จากประตูบานแรกอยู่ด้านโน้นนะครับ อันนี้เป็นบานที่สองนะครับที่ผมไว้ปิดล็อกน้ำไว้ใช้เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นบานที่สองนะครับ ตอนนี้เปิดอยู่นะครับไม่ได้ปิดเนาะก็มีผ้าถุงปุ๋ยที่ผมแขวนเอาไว้นะครับ ก็น้ำก็มีประมาณนี้นะครับ นิดๆหน่อยๆเนาะคืออย่างเงี้ยผมวิ่งแป๊บเดียวก็แห้งแล้วนะครับน้ำนะครับ ไปดู ด้านหน้าบ้านเลยเนาะนะครับ น้ำนี่ที่ผมทำกกอยู่เนี่ยนะครับเนี่ยไกลๆเนาะนะครับ จะลากกุ้งมาใส่ลูกนี้นะครับ สัก50 โลนะครับแล้วก็บ่อหน้ากระต๊อบ50 โลนะครับ เนี่ยผมกั้นกกเอาไว้อย่างเงี้ยนะครับพรุ่งนี้จะสั่งน้ำเค็มมานะครับ พรุ่งนี้ผมจะสั่งน้ำเค็มมานะครับ ใส่น้ำเค็มมาใส่กกนะครับเพราะว่ากกผมนี่แห้งนานแล้วครับแห้งไป3 เดือนแล้วยังไม่ได้ใส่น้ำเค็มนะครับ น้ำมันก็แห้งไปเรื่อยๆ ตรงนี้นะครับเนี่ยกั้นกกก็คือตรงนี้นะครับ ก็หลอดน้ำก็ประมาณนี้นะครับมาเขียวๆอย่างนี้เนาะนี่นะครับ นี่แหละครับคือ ตรงนี้เนาะที่ สั่งน้ำเค็มมาพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับมาใส่กกอันนี้นะครับ น้ำเค็มมาจากบางปะกงนะครับเที่ยวหนึ่งก็ 2,300 บาทนะครับ เนี่ยจะใส่กกอันนี้ด้วยนะจะปล่อยกุ้งขาววันนี้นะครับสักวันที่10 11 12นะครับอันนี้นะครับ น้ำเค็มก็จะใส่ในกกอันนี้นะครับนี่ที่เห็นอยู่นี่เนาะนะครับ นี่นะครับในกกเค็มอันนี้นะครับ ด้านหน้ากระต๊อบเลยนะครับ ด้านหน้าบ้านที่ผมอยู่หรือว่าหน้ากระต๊อบนะครับอันนี้นะครับ ก็กกผมทำไว้นู่นนะครับไกลๆนู้นนะครับ เนื้อเขียวๆนู่นนะครับเห็นไกลๆนู่นเนาะนะครับ นู่นนะครับอาจจะไม่นิ่งนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์มันเขย่านะครับ นี่เป็นหลอดน้ำที่ใช้อยู่ประจำ ไปดูหน้าประตูเลยนะครับ หน้าประตูที่ผมล็อกน้ำไว้ใช้ อย่าไม่มีน้ำนี่เวลาผมวิ่งออกมานี่ผมจะปิดประตูน้ำของผมเอาไว้นะครับเอาน้ำไว้ใช้เนาะนะครับ อันนี้เป็นประตูบานที่3นะครับ ไอหมามดแดงกับไอ ลูกหมีมันเล่นกันนะครับ นี่เป็นประตูบานที่3ของผมนะครับ เนี่ยนะครับอันนี้ปิดอยู่นะครับ ปิดน้ำล็อกน้ำไม่อยู่เนาะไม่ให้น้ำไหลลงคลองล่างไปนะครับ ถ้าลงคลองล่างไปแล้วนี่ชาวบ้านทั่วไปเขาจะไม่ได้ใช้น้ำนะครับมันจะไหลลงคลองล่างหมดไหลไปทางด้านโน้นนะครับ ไปต่อเลยเนาะนะครับ นี่บานที่3แล้วนะครับ ก็ ผ่านต้นแก้วมังกรแล้วก็ เนี่ยนะครับ อันนี้กระต๊อบที่ผมอยู่นะครับ ไม่มีบ้านนะครับผมยังมีกระต๊อบเก่าๆอย่างเงี้ยเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นแนวต้นปาล์มนะครับต้นมะพร้าว นะครับอยู่ด้วยกันเนาะนะครับ มะพร้าวนี่ก็ปลูกไว้ให้ด้วงกินนะครับ ส่วนปาล์มนี่ เอาปาล์มนะครับไม่ได้เอามะพร้าวนะครับปาล์มไอ้มะพร้าวก็ปลูกใกล้ๆกับต้นปาล์มอย่างนี้นะครับ เพื่อให้ด้วงเขากินมะพร้าวก่อนเนาะแต่จริงๆแล้วมันก็เลือกกินมะพร้าวก่อนนะครับปาล์มเลือกกินทีหลังเนาะนะครับ ไปดูหน้าประตูเลยเนาะนะครับเป็นด้านหน้านะครับ มีกอบัวนะครับมี มะละกอนะครับ มะพร้าว ครับปลูกปนๆกันแบบนี้นะครับ นี่คือหลอดน้ำที่ผม ใช้อยู่นะครับด้านหน้าทางออกนะครับ สายไฟสูงๆนู่นคือฝั่งแปลงยาวนะครับเนี่ยนะครับ ร่องน้ำที่ผมดูแลอยู่เนาะอาจจะตรงนี้อาจจะไม่ได้ฉีดยารกไปหน่อยนะครับ หญ้ามันขึ้นแล้วทำให้บ่อตื้นนะครับ สูงประมาณ2 เมตรได้นะครับ ต้นขนุน ต้นมะนาวครับ นี่เป็นประตูบานที่ปิดบานสำคัญเลยนะครับ เนี่ยนะครับเป็นบานนี่น้ำจากคลองลอยนะครับ ลงมาที่คลองล่างอันนี้นะครับอันนี้เป็นคลองล่างนะครับ ก็จะรกๆแบบนี้หน่อยนะครับเนี่ยรกผักกระชูดนะครับ ก็จะมีท่ออยู่แบบนี้นะครับเนี่ย ครับมี เข็มกดไว้อยู่นะครับ2 อันเนาะฝั่งนี้นะครับผมเวลาวิทย์น้ำผมจะตั้งท่อตรงนี้นะครับตรงผักกระชูดนี่นะครับวิทย์ไปนู่นนะครับเอาปลายท่ออยู่นี่นะครับ ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ นี่คือคลองล่างคลองล่างนี่น้ำค่อนข้างสวยนะครับ นี่น้ำค่อนข้างสวยนะครับ ผมจะมากลับท่อตรงนี้นะครับ ด้านนี้ด้านคลองล่างนะครับ ผมก็จะมากลับท่อตรงนี้ประจำนะครับ วนกลับท่อก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะกลับท่อได้พอดีพอดีนะครับ เนี่ยผมก็จะมากลับท่อตรงนี้ประจำ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหลังผมก็เป็นเครื่องยนต์นะครับ ประมาณนี้นะครับก็จะ ติดต้นเสร็จสิ้นที่ประมาณคลองตรงนี้นะครับ เนี่ยครับยามไม่มีน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะครับคลองที่บ้านผมนะครับ มาดับเครื่องตรงนี้ ดับเครื่องสักแป๊บนึงนะครับคาเกียร์อยู่ก็เนี่ยนะครับตรงนี้เป็นประตูสำคัญเลยนะครับนี่นะครับตรงนี้ผมปิดน้ำไว้นะครับอันนี้ น้ำปิดน้ำไว้ใช้เนาะให้แล้วก็ให้เลี้ยงต้นไม้ต้นปาล์มต้นมะละกอหรือว่า ขนุนหรือมะนาวอย่างนี้นะครับเอาไว้เนาะนะครับ เนี่ยนะครับของผมจะประมาณนี้นะครับด้านหลังผมนี่ก็ ที่ดูเนี่ยนะครับด้านหลังคือเป็นคลองล่างแล้วก็เป็น อำเภอแปลงยาวนะครับตรงที่ผมนั่งอยู่นี่เป็นอำเภอบางคล้านะครับก็สิ้นสุดก็ประมาณนี้นะครับทุกๆปีผมก็จะมาขับท่อแบบนี้นะครับ ดูน้ำนี่ประจำเนาะเพราะมันอยู่ที่มุมสูงแล้วก็จะเห็นง่ายนะครับก็ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระอะไรมากก็แค่น้ำเขื่อนยังปล่อยน้ำมาไม่ถึงประมาณนี้นะครับมาที่คลองลอยเนาะบ้านผมก็จะ15 วันหรือ20 วันเขาปล่อยน้ำมาทีนะครับระบบของคลองชลประทานที่บ้านผมนะครับที่เขื่อนคลองสุยัตที่นี่นะครับ ก็ชุดนี้เขาจะบอกว่าเขาจะปล่อยมาน้อยนะครับจะไปปล่อยวันที่26อีกนะครับ26ประมาณกุมภานะครับมกรากุมภาประมาณนี้เนาะนะครับจะปล่อยนานหน่อยนะครับช่วงนี้ก็อาจจะปล่อยไม่นานนะครับแต่ว่าที่บ้านผมนี่บ่อกุ้งบ่อปลานี่ท่อตั้งเจ้าอยู่ทุกตัวทุกที่นะครับไม่รวมทั้งที่ปล่อยเข้าเองก็มีเนาะนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับสวัสดีครับ